คารุคันชิตวัย สี่สิบสอง ปีนะฮะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีบอกว่าจุดเริ่มต้นที่แกหันมาปลูกพืชชนิดนี้นะฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยนำสายพันธุ์มาปลูกเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เออ นี่คือต้นจำปาดะครับท่านผู้ชมฮะ
อื ม
เออแกกินเข้าไปเนี่ยแกชอบเลยนะ อันนี้แสดงว่าที่ปลูกเนี่ยเพราะว่ากินแล้วชอบด้วย
ค่ะ อืม
อ่าทีนี้พอมายุคของตนเองเนี่ยก็เลยเอาเมล็ดมาเพาะชำจนได้ต้นพันธุ์ไปปลูกที่หลังบ้านนะครับ ขยายพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆ จนมีเกือบ หนึ่งร้อย ต้น พัฒนาจำปาดะในส่วนของตนเนี่ยจนผลผลิตนั้นดีนะครับ และตั้งชื่อใหม่เลยว่าพันธุ์ศรีสุราษฎร์ครับจุดเด่นคือเนื้อเนี่ยจะหนาเม็ดเล็กสีเหลืองสวยผลใหญ่ เอาไปประกวดด้วยนะ และได้รางวัลการันตีความอร่อยในงานประกวดจำปาดะทอดสายพันธุ์ดีในงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ สามสิบ ที่หาดใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับผลผลิตที่นำออกมาขายเนี่ยนะฮะลูกค้าติดอกติดใจกันเป็นแถวเลย ก็เรียกว่าจองซื้อกันข้ามปีเลยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลผลิตจำปาดะสายพันธุ์ศรีสุราษฎร์ได้มา สองพัน ลูก แต่ไม่พอจริงๆโอ้ สองพัน ลูกนี่เยอะนะแต่ไม่พออ่า
ค่ะ โอ้โฮ แล้วจองข้ามปีด้วยนะ
เออนี่รายได้กว่า สองแสน บาทเลยนะครับ ปัจจุบันฮะจำปาดะสายพันธุ์ศรีสุราษฎร์เนี่ยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจเลี้ยงครอบครัวรายได้นั้นดีมากๆเลย กินสดก็อร่อย นี่เมื่อกี้เราเห็นเอาไปกวนเนาะเออเคยกินไหมจำปาดะอืม
ค่ะ ไม่เคย เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยกิน
มัน feel เดียวกับขนุนนะ เคยชิมอยู่กลิ่นแบบแรงๆนิดนึงเออแต่คนที่ชอบเนี่ยก็บอกว่าจะชอบมาก
ค่ะ
เอาไปทอดอะไรเงี้ยโอ้ได้เลย
อ๋อจำปาดะแบบทอด แบบชุบแป้งทอด
เออถูก
อ๋อ เคยได้ยินอยู่อันนี้